บ่ มันหนีฝนอ่ะ
มันอันนั้นอ่ะ มัน
ว้าว
มันน้ำอ่ะ
บ่เห็นเนาะ อยู่ในโทรศัพท์บ่เห็นว่ะ
มันอยู่ในทะเลอ่ะ แล้วมันแบบเป็น
ลมพายุมาพี่น้อง
มัน
นกขาวๆ พู้น มีแต่นก เอามันคือมองบ่เห็นในโทรศัพท์
มันระยิบระยับ
มันบ่เห็น
ดูดูดู มาดูตรงนี้ฝนใหญ่
ลมกับฝนมืดมาแล้วพุ้นน่ะ
ปรับแสงดิ
มันบ่เห็นดอก มันไปไกลแล้ว ไปปรับขึ้นมาสินั่น
อาบน้ำแล้ว
ลมมาแล้ว
แต่มันค่อยจะลืมว่านั่นขึ้นไปไว้
กวนเด้อล่ะนี่ กวนคัก เออ นี่แหละไผว่าน้องไม้ปกติพี่น้องมึงเอาโลด โอ้ย นกมันอพยพแหม เป็นฝูงไปเลยมึง มันขี้ฟ้าก่อนนี่ มื้อคืนตกแฮงแฮง
เฮ้ย
ผู้ใดย่องว่าลูกน้องบีสติสตางค์เต็มบาตร มาเบิ่งใหม่ดูนี่
เต็มจริงๆ
สวัสดีสวยๆ ด้วย
เบิ่งหม่องใดว่าเต็มบาตรนี่
ทุกหม่อง
จักหน่อยฝนก็ตกก็บ่ได้อาบดอก เปิดปิดเปิดปิดอยู่นี่
อาบดีๆ เลย
โอ้ย เลาะแลอีหลี โอ้ย มืดคักมืดแน่ มันสิมาแนวใดนี่ มังกรนี่ วังเว็นก็ตกหมดเคิ่งมื้ออะ บ่เคิ่งดอก คราวเดียว แล้วก็แก้งออกนะพี่น้อง บ่แม่นว่าตกหมดมื้อ ครึ้ม น้องบีบ่ได้ลงคลิป พอดีน้องพิมพ์บ่ได้ไปโรงเรียนสองมื้อเลย น่าจะถึงวันจันทร์ ไข้ขึ้นพี่น้อง ไข้ขึ้น ห่อยาเพิ่น เลยพาไปหาหมอ บาดนี้ ยามมื้อเช้า จะเว้าเรื่องไข้น้องพิมพ์ให้ฟัง ยามมื้อเช้านี่ มื้อวานกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ พอเด็กน้อยก็เฮ็ดกับข้าวเนาะ น้องบีก็เลยแต่งห่อข้าวไว้ให้แม่ ไว้ให้แม่ต่อ ก็เลยเฮ็ดเสร็จก็เลยหากับข้าวมาสู่ตากิน เพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเลยหามาสู่ตากินพร้อมกันเลย ส่วนน้องบีสิมาแต่ส่งน้องพิมพ์ว่าซั่น บาดนี้พอเฮ็ดหยังเสร็จแล้ว น้องบีก็ใส่ผ้าใส่หยังอาบน้ำเรียบร้อย ก็เลยว่า ไป แม่สิไปส่งว่าซั่น แต่ว่าผู้ลูกก็ว่าแม่ พ่อล้างพัดลมใหม่ ล้างพัดลมใหม่แหมพี่น้อง เฮ็ดพัดลมล้างใหม่หมดซุโต มันคือหนาวแท้ มันคือเย็นแฮงแท้ เพิ่นว่า แม่ก็บ่ได้สนใจสินี่เนาะ นี่ ว่าเพิ่นเอาพัดลมมาล้าง มันเย็น บาดนี้พอย่างออกมาใส่เสื้อ กำลังสิขึ้นรถเด้ ตาเลยว่า เอาอีหล่าหนาวซะบ่ คือใส่เสื้อแขนยาว น้องบีก็เลยเอะใจ เอ้า แปลกๆ ว่ะ ว่าซั่น มาคลำเบิ่งคิงฮ้อนวืดๆ อยู่ คิงฮ้อนเลยฟ้าวเอายาให้กินก่อนเลย ให้เปลี่ยนผ้า บ่ได้ให้เกือบ บ่ได้ให้ไปโรงเรียนเลยนะ มื้อวาน ก็เลยเอายาให้กิน เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหยังออกบาดนี้ คันถ้าแม่นสมมุติเกิดน้องบีบ่คลำเบิ่งคิง เกิดคิดว่าลูกตั้งอยากใส่ติ หรือแม่นปกติ หรือแม่นหนาวซื่อๆ ถ้าซั้นแม่นไปซักอยู่โรงเรียนคือใดบุพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ นี่ล่ะ เกือบสะมัวเฮาบ่เบิ่ง คันถ้าไปโรงเรียนครูเขาก็บ่ได้แบบว่า บ่ได้มาเจาะจงเบิ่งแต่ลูกให้เฮาเด้ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็คาการเรียน เด็กน้อยในห้องนั้นก็บ่แม่นน้อยๆ ซั่วเพิ่นสิมาสังเกตลูกเฮาเนาะ อาจจะซักได้ จบเจียน้องบีคิดพ้อทัน มาคลำเบิ่งคิงพอดี มาคลำเบิ่งคิงพอดี เกือบสะมัวไป คันไปก็สิแม่นไปไข้อยู่โรงเรียน อาการดีขึ้นไป
นี่แล้วดูดู
โอ้ย หม่องเพิ่นวาดพุ้นน่ะ เพิ่นวาดมานิลมังกรเอง วาดพระอภัยมณีแล้ววาดบ่ได้
ใช่
อาบน้ำแต่เว็น
เขียนยันต์ให้
จักหน่อยแฮ่งกินยา
เขียนที่หนึ่งที่หนึ่ง
บาดนี้กินยา กินยายามมื้อเช้าไปแล้ว คลำเบิ่งคิงอีกก็บ่เย็น เที่ยงมากินยาอีกก็บ่เย็น บ่ายกินอีกก็บ่เย็น จน 4 โมงกว่าสิ 5 โมง เอา ยังฮ้อนอยู่บ่เซาว่าซั่น แม่ใหญ่เพิ่นว่านั่น ยังฮ้อนก็เลยตัดสินใจว่า ไปแม่ เพราะมันจะมีอีกคลินิกหนึ่ง เพิ่นจะเป็นคลินิกเข้าร่วมโครงการที่บ่ได้เสียเงิน แต่ว่าหมอเพิ่นเข้าประมาณ 6 โมง มันค่ำ ถ่าบ่ได้เลย เลยได้พากันเอาไปคลินิก ยอมเสียเงินเอาเลย มันบ่ทัน มันบ่ทัน หลายคนก็สิถามว่าคือบ่เข้าโรงบาล ในขณะนั้นคือต้องการรักษาให้เร็วที่สุด โรงบาลมันก็ได้รอ ซั่วสิเฮ็ดบัตรซั่วอิหยังแล้ว อันนี้เพิ่นไป เฮายื่นบัตรเพิ่นก็ถามเป็นไข้เป็นหยังมา คันบ่มีคิวก็เฮาก็ได้เข้าตรวจเลย มันจะไวกว่ากัน ส่วนมากน้องบีก็จะเป็นเลือกที่เข้าคลินิกเนาะ มันจะได้ว่องไว เสียหน่อยเสียมาก เสียมากเสียหลาย คลินิกหนึ่งก็บ่ได้เสียเงินดอก แต่ว่ามันแฮ่งหมอเพิ่น ซั่วเพิ่นสิออกเวรมา มันค่ำ มันรอบ่ได้ มันคิงแบบน้องพิมพ์คิงฮ้อนแฮงโพด กินยาบ่ลดเลยหมดมื้อ ก็เลยตัดสินใจไปคลินิกที่ได้เสียเลย ก็เลยได้ตำเข็มหนึ่ง
เจ็บหรอก
ตำเข็มหนึ่ง เมื่อคืนก็ยังมีฮ้อนๆ ขึ้นอยู่ แต่ว่าน้องพิมพ์เพิ่นดีจังหนึ่ง เพิ่นไข้ เพิ่นสิบอกเมื่อคืนนี่ช่วงประมาณตี 2 แม่ใหญ่เพิ่นว่า เพราะว่าน้องบีเผลอหลับไป บาดนี้เห็นแต่เปิดไฟ เอ้า ไข้ขึ้นบ่หั่นดอก
ไม่ใช่ ตอนแรกที่ลุกขึ้นมาเนี่ยแม่ก็เลยบอกกินยาเนาะ
เออ พิมพ์ว่าหยังก่อ พิมพ์เป็นหนาวๆ ติ
พิมพ์บอกว่ามันหนาวจัง
เออ พิมพ์เป็นหนาวๆ มาค่ำมันก็ฮ้อนๆ แม่ใหญ่เพิ่นว่าแล้วยาให้กิน มื้อแลงแฮ่งกินลูก มื้อแลงแฮ่งกิน ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแล้ว ก็กินยาอยู่ ก็สิให้หยุดพุ้นละจนวันจันทร์แฮ่งสิให้ไปพี่น้อง
อันนี้ยาลดไข้เนี่ย
ไหน อ๋อ นี่ยาลดไข้ อันนั้นสีขาว ยาฆ่าเชื้อ ยาแก้ไอสีเหลืองพุ้น
ไม่ซื้อพี่ไปดูสิ
มื้อจากคนปกติเพิ่นบ่ค่อยนอนกลางเว็น มื้อวานก็นอนหมดมื้อ แม่ใหญ่เพิ่นจนบ่ได้ออกไปนามื้อวานนี่ ถ้าพ่อเพิ่นบ่ได้เลยมื้อวานนี่ เพราะว่าพ่อไปเฮ็ดงานเลิกมาค่ำ พามอเตอร์ไซค์อัดไปเลย
ซื้อเมื่อวานใช่ไหม จะเต็มตรงนี้ เต็มตรงนี้ เหลือตรงนี้
ค่อยจิบลง คันมันสิไอก็ค่อยจิบลง
ไข้
เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดพี่น้อง
ถ้าเป็นไข้นะ
ถ้ายาก
ต้องไปหาหมอนี่ ไม่รู้ซื้ออะไรตัวบ่
ฉีดยาเก็บบ่ บ่เก็บ
ไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนเขาจะแทงเข้าไปคือไม่รู้สึก แต่ว่าตอนยามันเข้าไปแบบที่แบบ
ตอนที่เพิ่นกดเข็ม
ไม่ใช่ เขาเจ้ามันกดเข็มนะ เขาเจ้าแบบแทงไปแล้วมันแบบเจ็บ มันไม่ได้เจ็บอ่ะ มันเหมือนตอนเขาเจ้าแทงมันแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าพออันเนี้ยใช่ไหม พอตำลงไปแล้วเขาเจ้าเอายาใส่ลงไปใช่ไหม มันก็ปวดนิดๆ แล้วทีนี้ปวดแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็ หมอก็ดึงออกแล้วก็แล้วเลย
เก๋ไม้เดี๋ยวบันฮ้องติ หมอจนจำได้ อ๋อ น้องผู้เพิ่นฮ้องนั่นบ่ว่าซั่น แม่นผู้เอื้อยเซาแล้วแม่นน้องหั่นดอก
เพิ่นถามชื่อเจ้า
<laughs> ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้นำมาเว้าสู่ฟัง นี่ อาการก็ดีขึ้นแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เป็นห่วง ก็ผูกแขนให้นำ ขอบคุณหลายๆ แม่ใหญ่เพิ่นผูกกับพ่อใหญ่ผูกแขนให้
ไม่มันยาก
ไข้ ให้เอากรรไกรตัดออกลูก ปลายมันน่ะ หม่องย้อยมันออกนั่นตัด มันสิจุ่มน้ำแกงเด้ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงเนาะ เดี๋ยวว่างๆ จะมาลงให้เบิ่งใหม่พี่น้อง มื้อนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า